When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down I felt for you. Oh, I regret for losing the one who loved me, for who I can't go back to. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting.
สวัสดีครับ ผมดำโอเวอร์ไซส์ครับผม
สวัสดีครับผมแจ็คโอเวอร์ไซครับ
ก็วันนี้พี่แจ็คพาผมมาที่ไหนครับ
พามาที่บึง อะไรกิจวะอะไรนะ
ตลาดบึงวรกิจ
รู้แล้วมึงถามไหมวะ
กูก็อยากรู้ว่ามึงรู้หรือเปล่า
ตลาดบึงวรกิจกูเป็นคนที่พูดชื่อสถานที่ไม่เคยถูกเลยตลาดบึงวรกิจ
เฮียตั้ง แต่ดอนหัวล่อแล้วมึงอะ แต่บ้านเมียน้อยนี่จำแม่นแล้วเกินก็
เข้าเรื่องก่อน
มีดีอะไรที่นี่มีดีอะไร
มีดีกรีด้วย
28 ดีกรีป่ะ
40
40เลยโหเฮียเดี๋ยวก็หัวทิ่มไปหาเอ้ย
เดี๋ยวมาเดี๋ยว นี่
อะไร
ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวทุกมั้ง
นี่
อันนี้ถ้วยจากไหนอ่ะโอ้ยล่าสุดเลยนี่หว่าเนี่ย NGO Thailand ล่าสุดเลยครับ เหรอใช่ไหม
สนามที่สุราษฎร์นะกม.18 เป็นรุ่นเสื้อสูบนอน53ไม่ชักกล่องเดิมนะครับชั่งน้ำหนัก125โลเป็นไงมีดีพอไหม
ผมว่า ล่าสุดเลยนี่หว่าโอ้ผมว่าไม่ธรรมดาเนี่ยเพราะว่า
ล่าสุดสดๆร้อนๆเลย นี่ จับอุ่นๆอยู่เลย
อุ้ย
กูตั้งตากแดดไว้
โอ้ยเฮียมึงไปวางไว้ไหนในตู้น้ำไม่หาอันนี้
อันนี้เป็นที่2 NGO ที่
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เปิดนะ
เนี่ยกูรู้ไงกูอ่านอยู่ใต้เนี้ยมีที่อ่านบอกอยู่
ที่2รถแอบไปรถหน่อย
โอ้ยแอบรถอ่ะแอบรถอ่ะแอบรถอ่ะ
ไกลเกิน นะก็ ชื่ออู่นะช่างอู่ช่างอ้วน
ช่าง อ้วนตลกตลอด
ตลกเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างใน
ไม่รู้เลย ว่าโดนตบก็เพราะมึงไปเอาถ้วยเข้ามานี่แหละ
ไม่ได้บอก
เฮียไปลักขโมยมามึง
หยิบมาเลย ก็เดี๋ยวยาวแน่วันนี้นะ สำหรับแชมป์สดๆร้อนๆนะที่1ก็เดี๋ยวไปคุยรายละเอียดของอู่ตัวรถแล้วก็สเต็ปเครื่องรถแล้วก็เวลาที่ทำให้ได้แชมป์อันนี้มา
เขาบอกว่ามันอากาศมันค่อนข้างร้อนกว่าบ้านเราอะวะ
ถ้าตากแดดร้อนหมดนะฝนไม่ตกอ่ะไปเข้าไปที่อู่ดีกว่าเดี๋ยวโดนช่างตบ
ว่าไปดีกว่าเฮียไป
สวัสดีครับก็เดี๋ยวให้ช่างแนะนำตัวนิดนึง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมช่างอ้วนตลกตลอดเวลานะครับที่ตอนนี้กำลังฮอตอยู่ครับในกระแส
นี่กำลังฮอตนะ
53นะครับ
ก็เดี๋ยวให้ช่างเอาถ้วยมาโชว์หน่อยดีกว่า
นี่ก็คือที่หนึ่งเพิ่งได้มาครับสดๆร้อนๆนะครับสุราษฎร์นะครับ อันนี้ที่2 NGO นะครับ
สองเจียว
สนามบุรีรัมย์นะครับปีที่แล้วนะครับสนามสุดท้ายของปีที่แล้วนะครับที่2 NGO นะครับ กับเวลาอันนี้ก็คือจะเป็นเวลาที่ 93 9.332 อันนี้
93
ไปวิ่งที่นู่นสุราษฎร์ 92 9282
92 นะ 9282 นะ ก็การันตีนะในรุ่น 53 ก็เป็นคันนี้ใช่ไหมครับ
53 นะครับ คันนี้ครับผมคันนี้
คันนี้นะ อันนี้เป็น ท่อน 53 ทำเต็มใช่ป่ะคือท่อนล่างโอเพน
ท่อล่างเปิดครับ
ท่อนล่างเปิดแล้วนะสำหรับคันนี้ก็
ใช่
เดี๋ยวเก็บไว้คุยกันต้องบอกว่าเป็นรถแข่งที่สวยคันนะก็อันนี้มาอยู่กับช่างอ้วนก็ ตอนนี้นะช่างอ้วนก็ฮอตในลูก 53 ก็วันนี้เราจะมาคุยกันนิดนึงสำหรับ
ใช่ใช่
รถที่เป็น 53 ก็ก่อนอื่นเลย อู่ช่างอ้วนรับทำอะไรบ้างเอ่ย
ก็ทำทุกรุ่นนะครับทำจริงๆแล้วก็ทำทุกรุ่น
คือตั้งแต่
รถเดิมๆใช่
ซ่อม service เลยไหม
service เดิมๆ standard แล้วก็
service เดิมๆ standard ซ่อมบำรุง
ซ่อมบำรุง
modify เพื่อการแข่งขัน
ใช่ใช่
แล้วก็สำหรับรถที่เป็นรถดันโล
รถโล
อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปรถโล
รถหมอบใช้งานปกติมีหมด
หมอบ รถหมอบใช้งานนะต้องบอกอย่างนี้เสียวจัดก็มันเป็นหลายๆคลิปที่เราเข้ามา ในหลายๆอู่ก็วันนี้มา หาความรู้กันนิดนึงกับในรุ่นที่เป็น 53 รถหัวใจสำคัญเลยหลักๆเลยที่ของมันต้องมีก็คือ
ครับ นี่แหละ
นี่ชุดฝา
ฝาสูบ
ไม่ให้ดูละเดี๋ยวรถสวยนี่ของช่างอ้วนก็ ทำหัวใจหลักๆเลยคือ
ฝาแคมฝาแคมเนี่ยคู่กัน
ฝา นี่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะอันนี้ก็ช่างอ้วนกำลังหาอยู่
<coughs> ยัง
สำหรับฝาพวกฝาเนี่ยช่างอ้วนใช้ระยะเวลา
ถ้าเอาจริงๆมันเหมือนกับว่าถ้าเราจะให้แรงโดย 100% เราต้องเจียร์ที่นี่ แล้วก็ไปซ้อม
อ๋อ
พอซ้อมเสร็จ เราก็มากลับมาแกะ ว่าเลียไหมมันเป็นอะไรถึงวิ่ง ไม่ได้เราก็เหมือนกับว่าวิ่งเสร็จเราดูเวลาแล้วเราก็มาเติม
มาเติมในส่วนที่มันหาย
มาเติมหามัน และอีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ไปซ้อมใหม่ เราก็จะเปรียบเทียบว่าไอ้ตรงเนี้ยที่เราทำไปเนี่ย มันเป็นยังไง รถมันตอบสนองไหม ว่าสมมุติว่าเราซ้อมงวดที่แล้วไว้ 92เราก็อยากรู้เรามาทำเพิ่ม
92
เราไปเทสปุ๊บเฮ้ยมันลงมาเป็น920อันนั้นก็คือว่ามันลงแล้วแสดงว่ารถมันต้องการแบบนี้แล้ว เราก็กลับมาหาใหม่
กลับมาหาใหม่
ก็คือมาเพิ่ม ให้มันพอดีแต่ไม่ได้ว่าเพิ่มจนเยอะ ก็คือเราก็ต้องดูท่อด้วยว่าเราใช้ท่อแบบไหน มันก็ต้องทำรูให้มันมาหาท่อ
อ๋อ ก็คือทุกชิ้นส่วนนี่มันต้องแมทต้องสัมพันธ์กันหมดทุกอย่างนะสำหรับรถ
ต้องแมทต้องลงตัวใช่ครับผม กำลังอัดก็ต้องให้พอดีเกินมากก็ไม่ได้เยอะไปก็ไม่ไป
มันก็ไม่ได้ ไม่ไปก็ไม่ไป
ใช่
ยากนะต้องพูดถึงว่า
ยากยากจริงๆยากจริง
ก็ไม่แปลกใจที่ว่าทำฝาทำไมถึงทำแพง
ใช่ใช่
สำหรับอะไรก็
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรอะถ้า
แต่ใช่แต่ว่าคือก็เรียกง่ายๆว่าเป็นค่าวิชาค่าคำนว่ณที่ช่างเขาต้องเสียเวลา
ใช ใช่ ใช่
ทำไปนะ
ใช่
ตรงนี้เปิดของช่างอ้วนเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เมื่อก่อนผมก็อยู่ข้างนอกนะมาอยู่ตรงนี้ได้4 ปีกว่า 5 ปีละ5
4 ปี
ปีละ
แล้วเริ่มทำอ่ะ
โอ้ถ้าเริ่มทำเลยก็ทำมานานแล้วนะ
ประมาณสัก
ทำมานานตั้งแต่เป็นลูกน้องเขาอะ พูดง่ายๆเลยเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องก็คือเขาเมื่อก่อนมันจะเป็นยุค90ยุคพวกแดด
ตั้งแต่เป็นลูกน้องเลย อ๋อ
LS ในยุค 110 เมื่อก่อนใช่เมื่อก่อนจะเป็นพวก110
พวกแดดพวกอะไรที่เป็น2 จังหวะ 110คาบู
สองจังหวะเนี่ยพวกเทน่าเนี่ย
อ๋อพวกเทน่าในยุคนั้นเลย
ใช่สมัยก่อนนี่ก็คือในยุคโอ้โหเมื่อเป็นนานแล้วอ่ะ20กว่าแล้ว
ก็ประมาณสัก20 กว่าปีแล้วที่เปิดอู่มานะ
ใช่ อ่า
กว่าจะมาถึงวันนี้
ก็คือใช่กว่าจะมาถึงวันนี้เราก็ มาถึงจุดนี้ก็คือมันก็ตามรุ่นไปเรื่อยอะตามกระแสเมื่อก่อน
ก็คือต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะ
ก่อนวิ่งรุ่นนี้เราก็ทำ PCX
อ๋อมี PCX ด้วย
ก็ได้ที่หนึ่งที่สองแล้วแต่บางสนามมันก็ ประสบความสำเร็จอยู่ PCX ข้างท่อเฟืองกับข้างโอเพ่นอย่างเงี้ย
คือมีที่ยืนแน่นอน
มีที่ยืน เมื่อก่อนก็มีที่ยืนแต่ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่พวกรถหมอบ PCX ก็ไล่ข้างเงี้ยไปหมอบอะไรเงี้ยก็เราก็ทำอยู่
ไร้ข้าง ก็รับทำนะ
ยังทำทุกรุ่นอยู่
แต่มานะวันเนี้ยที่ฮอตสุดก็นี่ต้องเป็น53 นะ
ก็คือ ใช่เพราะว่ามาทำแล้วมันเหมือนกับว่า พอทำแล้วมันรู้สึกชอบ มันก็เหมือนกับว่า พอทำแล้วมันยิ่งทำมันก็ยิ่งสนุกมันก็ยิ่ง มันเป็นอะไรที่แบบว่าเรา
คือมันมีอะไรให้ค้นหาต่อยอดไปได้เรื่อยๆ
ใช่คือใช่เมื่อก่อนเราก็พูดเลยพูดตรงๆเลยว่าเราก็ไม่ได้เก่งหรอกรถหัวฉีด เราไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปว่ามันทำยังไงว่ามันถึงจะแรง
ใช่เพราะยุคนั้นเป็นคบู
คาบูใช่เราก็ เมื่อก่อนก็ลองผิดลองถูกมาเยอะ
กว่าจะมาถึงณจุดนี้นะ
ใช่ ใช่
ก็ต้องบอกว่า เฟี้ยวนะเฟี้ยวจัดก็
มันก็
ในคลิปเนี้ย ส่วนตัวผมเองก็มันเป็นอะไรที่แบบ อยากได้ความรู้จากตรงเนี้ยมานานแล้ว53ก็คือแน่ๆก็เลยคือ ขนาดของลูกสูบ
ครับ
แล้วคราวเนี้ย อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู ลูก53อย่างของช่างอ้วนใช้แข่งเป็นลูกของ
SKS ครับผม
SKS นะ
SKS ตั้มบางพีนะครับ
นี่ครับตามบางพี SKS สมุทรปราการนะครับ
SKS ครับผม
คราวเนี้ย คือสิ่งที่ผมอยากรู้อันนี้คือลูกเดิม standard
อันนี้คือลูกของเชียร์
ลูกเชียร์
53เหมือนกันแต่เป็นลูกท้องตลาดคือลูกรถ
53 ที่หาซื้อได้ทั่วไปเลย
อ่าใช่
ก็คือพอมาเป็นของ SKS เนี่ยอันนี้คือขอความรู้ที่แบบเป็นส่วนตัวของผมนะในความที่ผมอยากรู้ก็คือว่าตัวนี้แหวนสูง
อ่า
อ่ะไอตัวแหวนสูงคือตัวไหนที่ว่าเป็นแหวนสูงตัวบนสุด
นี่ นี่ตัวแหวนนี่ไง
นี่ ตัวแหวนนี้
พอเราปาดหัว <coughs> ปุ๊บมันก็จะเหลือแค่นี้เห็นไหม
อ๋อ คือเราปาดหัวหลบวาล์ว
ใช่แต่อันนี้คือปาดแล้วเหลือเยอะถูกไหมแหวนต่ำ
เหลือเยอะ แหวนต่ำ
พอปาดปุ๊บอันนี้คือมันไม่ได้ปาดมันก็เลยแลหนาอยู่แต่พอทำมาแล้วปุ๊บมันก็จะบาง
เหลือหนา อ๋อก็จะลองแหวนเราได้ประโยชน์อะไรจากมันตรงนี้ครับ
มันได้กำลัง
กำลังอัดที่เยอะขึ้น
ใช่กำลังอัดที่เยอะขึ้น
สำหรับแหวนสูง
ใช่
อย่างนี้ลูกก็สามารถใช้งานได้นานขึ้นเพราะว่า พอเราปาดไปแล้วเนื้อ พื้นที่ก็ยังสามารถเหลือเยอะอยู่
เหลือเยอะอยู่คือลูกสูบของ SKS นะครับคือข้อดีคือ แข็งแรงทน อึดก็คือว่าเนี่ยผมใช้มานี่ก็หลายสนามนะโดยใช้ลูกเดิมเลยแต่เปลี่ยนแหวนอย่างเดียว
เปลี่ยนแค่ตัวแหวนนะสำหรับ
ก็คือ สามารถทำกำลังอัดได้ถึง200กว่าเกือบ300
ว้าว
แต่ถ้าความจริงๆมันก็ไม่ใช้ไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันไม่ได้สำหรับรถกล่องเดิม แต่เราพูดโดยรวมว่ามันสามารถทำได้ถึง300
สามารถทนได้ถึง300นะสำหรับแรงอัด
ใช่ที่ว่าร่องแหวนไม่แตกใช่
น้องแหวนไม่แตก
ใช่
แล้วคราวนี้ข้อดีของมันมีอะไรบ้างเลยสำหรับลูกสูบตัว53มิล
ตัวนี้
อ่ะ เอา
ค่อนข้างที่ว่าเบา
เบา
น้ำหนักเบา ลื่น
ลื่น
มีเขาเรียกว่าเคลือบสารนะใช่แหวนทน
เคลือบมา แหวนทน
ความร้อน คืออย่างว่ารถแข่งอ่ะมันใช้ความร้อนสูงถูกป่ะแล้ว E85 มันค่อนข้างที่จะร้อนด้วย
ร้อนเผาไหม้จัด
ใช่มันเผาไหม้คนละอย่างกันแห้งเผาแห้งก็
สามารถที่จะทนได้เยอะ
ทนใช่ทนได้เยอะเลยแหละ
แล้วก็คือกระโปรงก็น่าจะ
ก็คือใช่ครับแล้วก็คือเราก็แล้วแต่ช่างในนี้ว่าเราจะเติมให้มันเบาแค่ไหน
แคบกว่าสั้นกว่าไหม
อันนี้ผมก็ทำการ modify ก็คือ
นี่นะ
ก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายหรอก
งานมืออ่ะต้องบอกงานมือเลย
งานมือ <laughs> แต่รถแข่งก็ใช้แบบนี้
ก็คือโดยทั่วไปแล้วของ SKS สามารถที่จะใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
โดยที่ไม่ต้อง modify อะไรเพิ่ม
ใช่
ก็แค่ปาดหัวหลบวาล์วปกตินะ
ทำฝาจิกฝาเบ้าฝาแค่นั้นจบ
จิกฝาอะไรเรื่อยเปื่อยนี่เปียวนะของ SKS ถ้ามีโอกาสเราคงจะได้เข้าไปหาทางพี่ตั้มกันนะ ก็เสร็จแล้วหนึ่งอย่างแล้วหัวใจหลักๆอย่างที่สองก็มาเป็นแคม
แคมซิ่ง
ซิ่ง
ช่างโฮมวัดใหญ่
ช่างโฮมวัดใหญ่นะ
ครับผม
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะ
ตัวนี้นี่แคมซิ่ง ของช่างโฮม เป็นรถอะไรเอ่ยหมายถึงว่าเป็นรถ โล รถ
มีหมดครับผม
แข่งมีหมดใช่ไหม
มีครับมีทุกตัว
อย่างสเต็ปนี่ใช่ไหม
ครับผม
ตัวสเต็ปก็จะต่างกันออกไปนะ
รถโล200เมตร1,000เมตรมันไม่เหมือนกัน มันส่วนทางกันทุกอย่าง
สำหรับรถ 200กับรถ 2,000 เมตรนะ
รถใช่ ใช่รถ800ก็อีกอย่างหนึ่ง
เอาอย่างแบบดันโลยาวๆอ่ะ 2,000 เมตรราคาอยู่ตัวเท่าไหร่สำหรับ
ถ้าทั่วไปก็คือก็อยู่700ครับ
700 บาทนะ
ก็คือ
ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ
ต้องบอกว่าสมัยก่อนนู้นที่เป็นรถเทอร์บู
โอ้ตัวเป็นพัน
ยุคแรกๆแคมตวงนี่
ใช่
พันกว่าบาทนะ
ก็ใช่เมื่อก่อนก็ซื้อเว็บ100
ใช่ไหม
พันวา
พันกว่านะแล้วก็
ใส่ให้ด้วยก็2,000
ไม่ได้มีแบบเหมือนทั่วไปนะมีดังๆแค่ไม่กี่แบรนด์
ใช่ ใช่ใช่
แล้วหลังๆก็จะเริ่มมามีแคมเจีย
ใช่มีแคมเจีย
เป็นแคมเจียที่ช่วยลดต้นทุนแต่ก็ยังวิ่งสู้พวกแบรนด์ดังๆไม่ได้
ใช่ ใช่
แต่ณตอนเนี้ยเหลือกันแค่ตัวละ700 บาท 800 บาทอันนี้
ใช่
เป็นของ53
53
อันนี้
แต่ก็มีทุกเบอร์นะครับ
ตั้งแต่ 50 53 56 58 59มีทุกรุ่นนะ
50มิล 59มีทุกรุ่นนะฮะมีเพราะว่าจริงๆเราคือเราทำในตอนนี้ก็คือเราทำ53อยู่ คือเราไม่ได้ไปทำรุ่นอื่นคือเราก็กะว่าลุยปีนี้ก็กะว่าจะลุย53 ทั้งปีก่อน
ก็คือต้องบอกอย่างนี้นะว่า ที่ช่างอ้วนเน้น53เพราะว่าเป็นรถแข่งของทั้งอู่นะแต่จริงๆแล้วรุ่นอื่นก็รับทำ
ใช่ ทำครับ
รับทุกรุ่นอะตั้งแต่50มิลขึ้นไป
VR ทำอะไรหมดอะ
2 จังหวะ
ทำหมด
หรือว่ารถสายพานอะไรต่างๆก็รับทำนะ
อ่าใช่ ใช่
มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
หวีกดคลัตช์ครับ
มีกดขัด นี่บางคนเลือก
SKS นะฮะแต่ว่าไม่เดี๋ยวนี้ใส่ซองไว้
ใส่ซองไว้นะ
ใช้ของ SKS หมดนะครับ
SKS นี่ ข้อดีของมัน
อันนี้มันนุ่มแล้วก็คือเวลา
นุ่ม
คัดคือคัดไม่ลื่นพูดง่ายๆเลยคัดไม่ลื่นแล้วนุ่มเท้าก็คือว่าใส่เกียร์ง่ายก็คือมันเขาเรียกว่ามันเวลามันสับเกียร์แล้วมันจะนุ่มแล้วก็เวลามันทิ้งตัวน่ะมันไม่กระด้างเกินไปก็คือชูดแล้วก็ออกเลย
ออกเลยนะ
มันถีบได้ดีฝ่าแบบนี้
ของอะไรพวกนี้สามารถใช้ในรถบ้านได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ได้ทุกรุ่นน่ะได้หมด
ยางแผ่นกดเนี่ยแผ่นกดพร้อมใส่เนี่ยเบ็ดเสร็จอยู่เท่าไหร่
อ่า ผมใส่ผมก็ใส่อยู่ประมาณ500
500 บาทนะนี่ก็คือไม่ลื่น
ไม่ลื่นแน่นอนคือส่วนมากพวกว่ารถถ้าเกิดบางทีทุกวันเนี้ที่มันผลิตมาก็ขี่แป๊บเดียวคลัตช์ลื่นมีปัญหาเมื่อวานเขาก็มาเปลี่ยนไปเพราะว่ารถมันเหมือนกับ คือเตะแล้วรถมันลื่นอ่ะรถเดิมๆเนี้ยเราก็ใส่หวีกดไปก็จบปัญหาตรงนี้ก็จบก็คือจบเลย
อ๋อ ก็จบนะ ก็คือตัดปัญหาไปสำหรับวัยรุ่นอ่ะ
ใช่
แม่งรู้กันดีไอ้พวกอะไรพวกเนี้ยจุกจิกจุกจิกพวกเนี้ยนะแล้วก็มีแบบพวกคอกองอันนี้เป็นของ
อ่าใช่ <laughs> พี่หนูลำลูกกาครับ
หนูลำลูกกามันมีผลอะไรไหมสั้นยาว
มีครับผม
ลักษณะมันเนี่ยมันต่างกันนะ
ใช่
ความสั้นความยาวอันนี้ก็อยู่ที่
ที่เราจะไล่ครับผม
ไล่รถนะ
อยู่ที่รถบางทีเราอาจสนามนี้เราอาจจะต้องใช้แบบนี้หรืออีกสนามหนึ่งเราต้องใช้แบบนี้ หรือบางทีลมก็คือว่าเหมือนลมนำหน้าเราอาจจะต้องเปลี่ยนท่อกรองให้เล็กลง
อ๋อคือเข้าน้อยขึ้น
ถ้าลมตรงตูดเราก็อาจจะเพิ่มท่อกรองให้ใหญ่ขึ้น
อันนี้ก็ใช้ในสนามนะแต่สำหรับรถบ้านก็อาจจะใช้เป็นกองตัวสั้น
อ่า ใช่ ใช่ถ้ารถโลก็
หมกเข้ากองหรือดูดส่งอะไรก็ว่าไปนะ
ใช่รถโลก็เป็นท่อกรองสั้นหมกกอง
กองสั้นอะไรเงี้ยพวกอย่างนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ถ้ากองตัวหนึ่งถ้าสั่งก็อยู่ประมาณ1,200ครับพร้อมส่ง
1,200 นะพร้อมส่งนี่แล้วก็
ท่ออันนี้ท่อตัวแข่ง
อันนี้เป็นตัวแข่งนะ
ตัวแข่งแต่ตัวขี่หลังหนุนก็มีครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ถ้าหลังหนุนผมก็อยู่ประมาณ2,900นะครับ2,900
นี่ลงยันไว้ด้วยแรง <laughs> ตัวแข่งของจริงนะ
อืม
ก็มาขอราคาสำหรับวัยรุ่นหน่อยดีกว่าหรือใครที่ดูคลิปเนี้ยอยากจะทำสเต็ป53เราจะไม่พูดถึงที่เป็นรถแข่งนะเอาเป็น
อ่าเอา หลังถนนขี่รถใช้งานอย่างเงี้ย
หลังถนน รถใช้งานอ่ะ
สนุกสนุก
เริ่มต้นสำหรับ53เลย
ก็อยู่ประมาณ5,000กว่าบาท
ว้า
ทำได้5,000เนี่ยอะพูดง่ายๆก็คือสนุกสนุกขับ
5,000 ขับสนุกเลย 5,000
เล่นๆขี่สนุกสนุกหน้าไมล์มี160
ว้า
ก็คือได้อยู่
ผมได้อะไรบ้างดีกว่าในเครื่องยนต์สำหรับ 5,000
ก็มีลิ้นแคมฝา
ลิ้นแคมฝาลูกสูบ
ลูกสูบ แล้วก็การ modify อะไรก็คือพวกสตเตอร์
สเตอร์ด้วย
ใช่
พวกแผ่นกดพวกอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ใส่ให้หมดครับ ก็คือถ้ามา53ก็ต้องใส่อะถ้าคือไม่ใส่มันก็ลื่น
เดี๋ยวจัด ก็สรุปแล้วแม่งค่าแรงเหลือ1,000
อ่า
เดียวอะค่าช่างที่ทำอะ
ก็คือจัดให้โปรเลยอะให้โปร5,000ก็
ชุดโปรนะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะ
อ่า ได้
5,000 บาทสำหรับรถลูก53
สเต็ปขี่คือก็ขี่มันๆหลังถนน
ไอ้พวกระยะทางเดี๋ยวไปไล่กันที่สเตอร์อีกทีหนึ่ง
อ่าคืออีกว่าเราจะเป็นแบบไหนเราจะต้องการแบบไหนอย่างเงี้ยก็คือ
นี่ จะเป็นแบบไหน คอยไปไล่ที่สเตอร์กันแต่ในสเต็ปเครื่องได้สเต็ป53 แคมซิ่ง
ใช่ อ่า อ่า
ลิ้นอะ
ลิ้นด้วยครับก็คือมีใช่ครับ
ลิ้นล้วงใช่ปะ เป็นลิ้นล้วงแต่งใบให้ประมาณนี้ใช่ไหม
ลิ้นเดิมใช่ครับผมใช่ใช่
แต่อยู่ในเรือนเดิมก็คือเบ็ดเสร็จส่ง
ใช่
หน้าไม้อยู่ที่160
ถูกต้องครับ
5,000 บาท
อืม
โอ้ยเดี๋ยวจัด53น่าทำ
จัดให้เลยโปรแบบ
เดี๋ยวขอทางผู้บริหารก่อนนะพี่บอยขอตังค์ซื้อดีมคันหนึ่งนะเอามาทำชุดนี้นะ ก็ 5,000 บาทสำหรับชุดโปร
ก็คือขี่มันๆอย่าคิดมากแค่งั้นดีกว่า เพราะว่ารถทุกวันนี้มันก็แต่เราไม่ได้พาดพิงใครก็คือแต่ละสำนักเขาก็มัน
เขาวิ่งได้หมดแต่คราวนี้อยู่ที่รายละเอียด
คือ มันอยู่ที่ว่าเม็ดเงินว่าใครจะเป็นแบบไหนคือก็แต่ว่าพูดง่ายว่าแรงตามตังค์ถูกป่ะ
ขาตามตีน
<laughs> ถ้าถามว่า5,000จะไปแดกรถหลักหมื่นมันก็ยากอันนี้ผมคือพูดด้วยความเป็นจริงไงคือเราจะไม่
มันก็ยากนะ แต่
ว่าโกหกลูกค้าหรืออะไรก็คือเราก็ต้องอธิบายว่าในงบตรงเนี้ย คุณจะวิ่งแบบนี้แต่ถ้าว่าขยับเพิ่มเป็นแบบนี้ก็จะวิ่งอีกอย่างหนึ่ง
คือไอ้5,000เนี่ยคือสเต็ปเริ่มต้น
เริ่มต้นคือขี่
ส่วนเวลา 106ก็คือในความคิดผมนะก็คือง่ายๆว่า
ใช่ ใช่
รถวิ่ง106เหมือนกันใครมาเร็วกว่ากันแค่นั้นเอง
อ่า ใช่ถูกต้องครับผม
ถ้าอยากเร็วแบบเขาก็ขยับเพิ่มเม็ดเงินมาได้เป็นอะไรอื่นแต่ว่าถ้าแบบอยากดันยาวๆเกาะเพื่อนไปในกลุ่มในทริปขี่สนุกสนุก 106มีเหมือนกัน
อ่า ใช่ ใช่ มันก็ อ่า ถ้ารถ จ่ายยาวๆก็คือจริงๆถ้ารถแช่ยาวๆก็อยู่ในงบ5,000เนี่ยก็โอเคแล้ว
ว้าเฟี้ยวนะ
ถือว่ามันไม่ได้ไปโค้ชแข่งกับใครก็คือรถยาวก็อยู่ที่ปลายเส้นว่ามึงจะแช่ใครใครจะอึดกว่ากันแค่นั้นเอง
5,000 ผมว่า 5,000 แม่งอึดกว่าแน่นอนเพราะว่าสเต็ปการทำมันน้อย
เออใช่ ใช่ใช่
อายุการใช้งานต้องเยอะ
ใช่
ไอ้ 5,000 เนี่ยได้เป็นของพวก SKS อะไรพวกนี้ไหมหรือว่าเป็นลูกเดิม
ก็
Modify
ใช่เป็นรถจะเป็นลูกประมาณลูกเชียร์
ประมาณลูกเชียร์นะแต่ถ้าเพิ่มงบอีกสักนิดหน่อยก็จะได้เป็นของ
ใช่ ลูกซิ่งครับ
พวกลูกซิ่งนี่เฟี้ยวจัด
แล้วมันก็จะมีพวกหัวเทียน
ก็แรงกว่าเดิมแน่นอน หัวเทียนสี่เขี้ยวใช่ปะ
นี่ สีเขียวครับ SKS นะฮะ ใช้อยู่นะครับใช้อยู่นี่ใช้อยู่เลย
อันนี้ใช้แข่ง
ใช่ครับผมใช้แข่งอยู่
ด้วยใช่ไหม หัวเทียนสี่เขี้ยว
มีแคมอีกตัวอยู่ในนี้ด้วย นี่เลยสีเขียวฮะ
นี่นะ หัวเทียนสี่เขี้ยว
<laughs> แคม
ไม่ใช่อันนี้แคมนะ
นี่เลย นี่แหละนี่แหละที่ทำให้เราไปวิ่งได้
นี่ของ SKS นะสี่เขี้ยว
ตัวนี้แหละ ใช่ครับผม
นี่คือต้องบอกงี้ ผมอะอยู่สมุทรปราการแล้วมีรุ่นน้องอะซื้อมาใช้แล้วด้วยความที่พวกผมก็อยากรู้อะเอามาเทียบจิ้มระหว่างหัวเทียนที่เป็นสี่เขี้ยวแล้วก็หัวเทียนปกติท้องตลาดทั่วไป เห็นชัดๆเลยคือ
ใช่
ไฟที่มันเสถียรกว่า
ใช่ถูกต้องครับ
คือ มันจะเขียวแล้วก็เป๊ะยาวตลอดเลยแต่ถ้าเป็นของปกติไฟจะค่อนข้างไม่เสถียรแล้วก็เหมือน
ใช่ ใช่ ใช่ครับมัน
กระโดด
โดดไปโดดมาโดดไปโดดมาแต่นี่คือมันจะจ่ายแบบเป็นดวงเลย
โดดไปโดดมา เป็นคือเห็นได้ชัดเจนเลย
ใช่ ก็คือแค่ใส่ไปนี่คือติดเครื่องรถเบิ้ลคนละเสียงเลย
ผมกล้าการันตี นี่การันตี
ก็คือจากว่าถ้าสมมติว่าน้ำมันหนา คือเหมือนกับว่ามันต้องการไฟเราก็ใส่ปุ๊บคือรถจะเบิ้ลคันเร่ง
เป็นบางแน่นอน
ใช่เบิ้ลผิดกัน
เพราะอันเนี้ยโดยส่วนตัวผมเองแล้วพวกผมลองกันมาแล้วนะคือดูจาก
อ่าใช่
ไฟคือจิ้มแบบเราคือต้องบอกว่าบ้านๆเลยอะไม่มีเครื่องหรอกต้องลองกันเองอะจิ้มกับรถอะ
อ่า อ่าคือว่าจิ้มกับรถเนี่ยใช่ใช่
คือเห็นผลได้ชัดเจนเลยคือไฟมาแรงแล้วก็เสถียรมาก
ใช่
ต้องบอกอย่างนี้นะอันนี้ผมกล้าการันตีเลย
ใช่จริงๆเขามีสองก็คือของฟิล์มเหมือนกันกันนั่นก็คือเขาเหมือนก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันช่างฟิล์มนะก็สีเขียวเหมือนกัน
เป็นสีเขียวเหมือนกันนะ
ใช่ก็คือตัวเดียวกันเหมือนกันใช้ได้ทั้งสองสำนัก
ตัวเดียวกัน
อ่า
ใช้ได้ทั้งสองสำนัก
อันนี้คือสปอนเซอร์เขาจัดการมาให้ใช้
ก็เป็นของพี่ตั้ม
อ่า
SKS นะครับ
ใช่
SKS Racing อยู่บางพีนะ
อ่าใช่ใช่
อันนี้ที่ผมกล้าพูดเพราะว่าตัวหัวเทียนตัวนี้ผมก็ลองเอามาใส่กัน แล้วก็ไปลองกันเองนี่แหละคือลองแบบบ้านๆเลยเสียบปลั๊กจิ้มสตาร์ทเนี่ย
ใช่ ใช่มันมีคือสามเขี้ยวก็ใช้ได้ก็แรงเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าสมมุติว่าถ้ารถ เหมือนกับรถแข่งอย่างเงี้ยคือกลายว่าไฟเยอะมากมันก็อาจจะด้านในเกียร์เราก็ต้องลดไฟขึ้นลงมา
อ๋อ ก็ไปเหลือ 3เขี้ยว
แต่บาง ใช่
ก็คืออันนี้แล้วแต่คนใช้นะแต่สำหรับที่ผมลองกันก็คือด้วยความที่เป็นวัยรุ่นก็
ใช่
กูเพิ่มอีกไม่กี่บาทกูได้4เขี้ยวอ่ะ4ไงไม่ต้องดีกว่า3 เดี๋ยวกว่าก็เลยลองตัวนี้นะ
ใช่ ครับผม
ก็ สุดท้ายนี้เอ้ยขออีกอย่างหนึ่งฝาถ้าสมมุติว่าใครอยากทำแล้วส่งมาให้ช่างอ้วนเงี้ยทำเงี้ยได้ไหม
ได้ครับผม
ราคาเท่าไหร่
ถ้าเป็นรถถนนก็
รถถนน
เปิดอยู่ประมาณ400บาท
เอ้ย
400
400 400คือเปิดฝาให้
ทำให้ ทำฝาทำอะไรให้
แต่ถ้าจะให้ดีนะผมบอกว่าให้เอาแคมจากของช่างอ้วนไปด้วย1 ตัวแคมอยู่700
ใช่
บาทก็เป็น1,100 บาท
อ่า
1,100 บาท ลูกสูบด้วยอะ
ลูกสูบก็ตีไปก็ไม่เกิน
เอาแบบพร้อมหลบวาล์วเลย53 นี่ต้องเปลี่ยนวาล์วไหม
อ๋อ ไม่ต้องครับใช้วาล์วเดิม
ใช้วาล์วเดิมได้อยู่นะ
ต้อง
พร้อมหลบวาล์วเลย
หลบวาล์วด้วย ลูกสูบหลบวาล์วทำซิ่งหน่อยก็ ลูกสูบก็ประมาณ800ตีไปคือทำไล่บ่งไล่บาวให้หมดเลย
800 1,100 2,000 บาท
อ่าประมาณนั้น
ทำฝาพร้อมลูกสูบ
คือพอลูกสูบไปถึงก็ฟ้าแล้วก็ใส่ประกอบวิ่งได้เลย
มา แล้วพอไปใส่ปุ๊บพวกไล่น้ำมันไล่ลิ้นก็โทรปรึกษาทางช่างอ้วนเอา
ปรึกษาได้บอกได้เดี๋ยวผมบอกอยู่แล้วว่าคือต้องใช้หัวฉีดเบอร์อะไรอะไรปุ๊บจบ
เพราะว่า มันจะได้จบที่ตรงนั้นลิ้นเท่าไหร่จะได้ผลลัพธ์
ลิ้นเท่าไหร่อะไรยังไงใช่ ใช่
ถ้าสมมุติว่าทำตรงตามสเปคเนี่ยสำหรับคนที่ส่งฝามาทำ ผลลัพธ์อยู่หน้าไมล์อยู่เท่าไหร่
ถ้าไล่เก่ง ก็ผมว่ามันก็ต้องมี106อยู่แล้ว
ว้า
160ก็ต้องมีอยู่แล้ว
2,106เอาว่ะนะก็สุดท้ายนี้นะเดี๋ยวเราได้ชม รถช่างอ้วนกันน่าจะเป็นในคลิปหน้าคลิปต่อไปแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ความรู้ในมุมที่เป็นด้านดีๆนะก็เดี๋ยวให้ช่างอ้วนฝากช่องทางการติดต่อแล้วก็ที่อยู่ไว้นิดนึง
ครับผม ก็ผมช่างอ้วนนะครับก็ฝากผลงานด้วยครับติดตาม53นะครับ ท่อนล่างเปิดกล่องเดิมนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0888479633 นะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ53นะครับ
ก็ใครติดต่อช่างอ้วนไม่ได้ก็สามารถทักมาได้ทางเพจแว้นไรเดอร์นะ
ทาง ใช่ครับผม
เดี๋ยวทางเราจะประสานงานให้อีกที
ครับผม
ก็สำหรับสุดท้ายนี้นะครับทางส่วนตัวผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับทางช่อง OversideRider ก็ฝากเพจแว้นไรเดอร์ไว้ด้วยก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บ
Girlfriend, you gotta get it right. Girlfriend, you gotta learn to fight. Girlfriend, you gotta get it right. Keep your eyes on the prize. Girlfriend, you gotta get it right. You gotta want it with all your might. Girlfriend, you gotta learn to fight. I know you're gonna be alright. You wanna make your way in this crazy world. Step up, girl, you got what it takes. They always.